ช่วงนี้นัทกำลังอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่สนุกมากเลยนะคะ The 12 Week Year เล่มนี้ก็มีการอ้างถึงงานวิจัยโดยนักจิตวิทยาอยู่ชิ้นหนึ่งที่น่ารู้สึกว่าน่าสนใจก็เลยอยากหยิบมาฝากทุกคนค่ะ ชื่อ The EmotionalCycleofChange นะคะ ก็คือว่าในตลอดช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเนี่ย อารมณ์ของเรามีการขึ้นลงเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ในแต่ละช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าคุณกำลังเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสถานะ ต้องปรับตัว เปลี่ยนพฤติกรรม แล้วรู้สึกว่าตัวเองพบเจอกับความยากลำบาก เนื้อหารายการวันนี้เหมาะกับคุณมากๆเลยค่ะ มาเลือกมุ่งหน้าไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องอย่างที่ใจคุณอยากจะมุ่งไป วันนี้มาทำความรู้จักรถไฟเหาะทางอารมณ์ร่วมกัน วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ EmotionalCycleofChange หรือว่าวัฏจักรอารมณ์นะคะ เป็นโมเดลที่ใช้อธิบายสภาพอารมณ์ที่หลากหลายมากๆเลย ในแต่ละช่วงของการเปลี่ยนแปลง ว่าคนคนหนึ่งจะต้องเคลื่อนผ่านสภาพอารมณ์แบบไหนบ้าง ตั้งแต่จุดแรกที่เขายืนอยู่ณปัจจุบันไปสู่จุดที่เขาต้องการในอนาคตนะคะ โมเดลนี้ก็แบ่งสภาพอารมณ์ออกเป็น 5 ระยะตามช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงค่ะ นั่นก็คือ 1. โลกสวยเพราะว่ายังไม่ค่อยรู้ความนะคะ 2. โลกมืดเพราะว่ารู้มากเกินไปค่ะ 3. หุบเหวแห่งความสิ้นหวัง 4. โลกสวยอย่างมีปัญญา และ 5 เป็นตอนที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกได้รับการเติมเต็มค่ะ มาดูกันทีละตัวค่ะ ระยะที่ 1 ของวัฏจักรอารมณ์นะคะ โลกสวยเพราะยังไม่ค่อยรู้ความค่ะ ในระยะนี้เนี่ยเราก็จะแบบตื่นเต้นมาก ตื่นตาตื่นใจนะคะ แบบเห็นโอกาสใหม่ๆ เห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆนะคะ เรามองเห็นภาพตัวเองจะมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้ คนไม่เคยตื่นเช้าเลย ตื่นสายมาตลอดชีวิต เพราะได้ฟังคุณประโยชน์ของการตื่นเช้านี่อยากจะลุกขึ้นมาวิ่งออกกำลังกายเลยทันที อยากจะแบบนั่งสมาธิทำกับข้าวกินเอง ดริปกาแฟตอนเช้า แล้วก็อ่านหนังสือช้าๆนะคะ ตอนเช้า หรือว่าผู้ประกอบการได้ฟังข่าวอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วแบบโอ้โหไอเดียบรรเจิด ไอเดียกระฉูด อยากจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ อยากขยายตลาดไปยังต่างประเทศนะคะ เห็นภาพฝันต่างๆนานา แต่ว่าในระยะนี้เนี่ยเราจะยังไม่รู้ว่า มันมีอะไรในขั้นตอนก่อนที่เราจะไปถึงภาพฝัน มันจะต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง นี่คือระยะที่1ค่ะ เต็มไปด้วยความฝัน เต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ เต็มไปด้วยโอกาสค่ะ วัฏจักรอารมณ์ระยะที่2 โลกมืดเพราะรู้มากเกินไป พอเราเริ่มลงมือทำนะคะ พอเราเริ่มหาข้อมูลเนี่ย เราก็จะเริ่มเจอเรื่องยากเข้ามา เรื่องท้าทายที่จะเข้ามาทดสอบ หลายครั้งก็เจอ สิ่งที่มันบั่นทอนกำลังใจ หลายครั้งก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ไหวนะ แล้วช่วงนี้เนี่ยในหัวของเราก็จะแบบเกิดคำถามมากมาย เด้งเด้งเด้งขึ้นมาเต็มไปหมดค่ะ นี่เราต้องคิดมากขนาดนี้เลยเหรอ นี่เราต้องทำมากขนาดนี้เลยเหรอ นี่เราอยากได้เจ้าสิ่งนั้นณจุดหมายปลายทาง จริงเหรอ นี่เรามีความสามารถ นี่เรามีทุน มีเวลา ที่จะทำสิ่งสิ่งนี้จริงๆหรอ สภาพณปัจจุบันในตอนนี้ก็คือว่าเต็มไปด้วยความกังวล เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ มองไม่เห็นทางที่จะเดินไปข้างหน้า แล้วผลลัพธ์ณปัจจุบันตอนนี้ก็ไม่ดีด้วย นี่คือระยะที่2ค่ะ วัฏจักรอารมณ์ระยะที่3 หุบเหวแห่งความสิ้นหวัง เป็นตรงนี้เองค่ะ ที่เราจะมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราตกต่ำถึงขีดสุด คำว่าทำไม่ได้เนี่ย มันดังก้อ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 งมาจากทุกทิศทุกทาง โลกภายนอก โลกภายในบีบคั้นซะจน self-esteem ของเรามันแห้งเหือดไปหมด แล้วเราก็จะมาถึงจุด ที่เป็นทางแยก ที่เราจะต้องตัดสินใจ ว่าเราเลือกที่จะ เลิกแล้วกลับไปอย่างจุดที่เราเคยอยู่ หรือว่าเลือกเดินหน้าต่อ ถ้าเราเลือกที่จะเลิกแล้วก็กลับไปอย่างจุดที่เราจากมา สิ่งที่เราเคยทนไม่ได้ณจุดนั้น สิ่งที่เราคิดว่าไม่โอเค เราจะรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะ เมื่อเทียบกับสิ่งต่างๆที่คุณผ่านมาระหว่างการเดินทางจนมาถึงจุดนี้ และถ้าคุณเลือกที่จะเลิกแล้วกลับไปยังจุดนั้นจริงๆ มันไม่มีทางเหมือนเดิมค่ะ คุณได้รับบทเรียน คุณได้รับประสบการณ์ตลอดการเดินทาง เมื่อคุณกลับไป คุณจะทำได้ดีขึ้น คุณจะมองโลกไม่เหมือนเดิม หรือถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อ ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อเนี่ย มันคืออารมณ์แบบว่า ตายเป็นตาย ฉันจะไปต่อ ฉันจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ไม่รู้แหละ ต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ ทุ่มหมดตัว เลิกอาย เลิกสนใจคำวิจารณ์ ให้ทำอะไรคือทำหมด เพราะว่า ฉันอยากได้สิ่งนี้ ฉันอยากไปให้ถึงจุดนั้นได้ให้ได้จริงๆ แล้วฉันจะเลิกอ้างโน่นอ้างนี่ ฉันจะเลิกบ่น แล้วฉันจะลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็จะไปต่อ การที่เราจะมาถึงทางแยก หรือก็คือจุดที่เราจะต้องตัดสินใจเนี่ย มันคือวินาทีวิกฤตของชีวิตเรานะคะ มันคือช่วงเวลาที่เราจะต้องขุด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 ลึกๆลึกๆลงไปข้างในตัวเรา ถามคำถามว่า เราคือใคร เราต้องการอะไร เราต้องการสิ่งเนี้ยไว้เพื่ออะไร อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับฉัน แล้วพอเราตอบคำถามพวกนี้ได้แล้ว เราอาจจะพบว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันอาจจะไม่ใช่หนทางเดียวที่จะพาเราไปสู่สิ่งที่เราต้องการก็ได้ มันอาจจะมีวิธีอื่น เส้นทางอื่น วิธีการใหม่ๆ ก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะค้นพบว่า ไม่ เนี่ยแหละ นี่คือหนทางที่ฉันจะต้องก้าวไป แล้วฉันจะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงสิ่งที่ฉันต้องการให้ได้ ไม่ว่าคุณจะเลือกตัดสินใจทางไหน เมื่อคุณตัดสินใจ แรงมันจะมา พลังมันจะมา ความมุ่งมั่นมันจะมา พลังใจมันจะเกิด ตัดสินใจค่ะ เราก้าวต่อ แล้วเราก็เดินทางมาถึงระยะที่ 4 ของวัฏจักรอารมณ์นะคะ โลกสวยอย่างมีปัญญาค่ะ เป็นที่ตรงนี้เองนะคะ ที่เราเริ่มจะเห็นสัญญาณที่ดี เราเห็นว่าความทุ่มเททำงานหนัก ความวิริยะอุตสาหะตลอดการเดินทางที่ผ่านมาของเราเนี่ย มันเริ่มจะผลิดอกออกผลให้เห็น เราเริ่มที่จะยิ้มได้ มองโลกในแง่ดีมากขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะมั่นใจในความสามารถของตัวเองว่า เราก็มีความสามารถพอที่จะประสบความสำเร็จเหมือนกันนี่นะ แรงก็ดี เวลาก็ดี เงินทุนก็ดีที่เราใส่ลงไปเพื่อทำสิ่งสิ่งนี้ มันเริ่มที่จะเห็นผลตอบรับกลับมา แล้วเราก็มองสิ่งเหล่านี้ด้วยมุมมองใหม่ เรามี mindset ใหม่ เรา take action ใหม่ๆ แบบที่เราคนเดิม คนที่เคยอยู่ในระยะที่ 1 2 3 เนี่ย ไม่มีทางทำแบบนี้เด็ดขาด แล้วเราก็ take action พวกเนี้ยจนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน กลายเป็นเรื่องปกติธรรมดา หัวใจสำคัญของระยะที่ 4 เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นั่นคือความสม่ำเสมอ take action แบบที่เราคนเก่าในอดีต ไม่มีทางทำเด็ดขาด เราทำจนมันกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ วัฏจักรอารมณ์ระยะที่ 5 ทำสำเร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกอิ่มเอม รู้สึกใจฟู รู้สึกได้รับการเติมเต็มนะคะ เราก็เดินทางมาจนถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางนะคะ เราเดินมาถึงจุดที่เราต้องการ เราได้ผลลัพธ์อย่างที่เราอยากได้ และเราก็ได้สัมผัสประสบการณ์ของการได้ลงมือสร้างอะไรสักอย่าง จนมันสำเร็จเกิดขึ้นมาได้นะคะ เราจะรู้สึกขอบคุณความพยายามของตัวเองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอบคุณผลลัพธ์ตรงหน้าที่มันออกมาดี เราจะรู้สึกพึงพอใจ เราจะรู้สึกถึงความปิติข้างใน การเดินทางอันยาวนาน ผ่านร้อน ผ่านหนาว นั่งรถไฟเหาะทางอารมณ์มาตลอดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ในที่สุดความพยายามการทำงานหนักตลอดมา ก็ได้รับรางวัลแล้วค่ะ ณัฐหวังว่าเนื้อหารายการในวันนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจวัฏจักรอารมณ์ได้ดีขึ้น แล้วก็เข้าใจอารมณ์ยากๆของตัวเราเองเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงนะคะ พอเราเข้าใจการเคลื่อนตัวของสภาพอารมณ์แบบที่ทุกคนจะต้องเผชิญอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เราไปถึงจุดที่เราต้องการได้ค่ะ เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงระยะไหนของการเปลี่ยนแปลง และเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อเคลื่อนตัวเองไปยังจุดที่เราต้องการค่ะ จำภาพนี้ไว้เลยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ ตอนนี้กำลังพบเจอบททดสอบยากๆ หรือว่าเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่หรือเปล่า เขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จะรออ่านอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ